มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าคุณบอลเบรกไว้บ้าง เตือนไว้บ้างก็ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคลิปก็ได้ พูดถึงความเสี่ยง คนที่ไม่รู้คือไม่รู้จริงๆ กำไรเยอะผมเข้าใจ แต่กราฟมันมีวันร่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนกับวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบแปด จากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบห้า คลิปนี้จะมาเตือนคนใหม่ นะ จะมาเตือนคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาในตลาด Crypto แล้วแบบ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เห็น Bitcoin มันพุ่ง ทรัมป์ได้ชนะเลือกตั้ง ตลาด Crypto กำลังจะไป moon ลองเข้ามาลงทุน ลองเข้ามาทำกำไรดีกว่า นะครับ เอ่อ ตลาด Crypto เนี่ย เวลามีคนมาถามผมว่าพี่ สมมติญาติผมนะ เวลาผมคุยกับญาติเจอกันวันเชงเม้ง วันแต่ง วันบวช วันหย่าเนี่ย พี่หรือเฮีย เอ่อ ตอนนี้เห็นเหรียญนี้ขึ้น เข้าดีไหม เฮียจะเข้าหรือเปล่า จะซื้อเท่าไหร่ จะขายเท่าไหร่เนี่ย ผมบอก ไปไกลๆเลย นะ ไปลงทุนออมสินลุ้น สามสิบ ล้าน ไป ถือหุ้นกิน dividend อย่ามายุ่งกับตลาด Crypto นะครับ ผมบอกงั้นเพราะอะไร ตลาด Crypto เป็นตลาดที่อันตราย เป็นตลาดที่ถ้าคุณไม่มีความรู้ ถ้าคุณไม่มีอาวุธ คุณมีโอกาสขาดทุนมากกว่ากำไร ข่าวของตลาด Crypto เนี่ย หรือเรื่องราวของแต่ละโปรเจกต์เนี่ย พูดได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเท็จจริง นะครับ โปรเจกต์นี้จะไป partner กับคนนี้ โปรเจกต์นี้จะมีการเผานู่นนั่นนี่เนี่ย คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกาว กาวจากเจ้าของโปรเจกต์ กาวจาก คนที่เล่าข่าว กาวจาก สิ่งตีพิมพ์ต่างๆ เว็บต่างๆ ที่พูดถึงข่าว Crypto เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกาว นะ ข้อเท็จจริงเนี่ยมันน้อยมาก โปรเจกต์นี้จะทำ real world asset นะ จะ tokenize อสังหาริมทรัพย์ tokenize พันธบัตรรัฐบาล ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปเนี่ย กล้าพูดเลยว่า หน่วยงานหรือองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือภาครัฐเนี่ย ที่เขาใช้ เชนของโปรเจกต์นั้นๆเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นการทดสอบ ส่วนใหญ่เป็นการ ช้อปปิ้งว่าเขาจะใช้เชนไหน และสุดท้าย ข่าวมันก็เป็นแค่กระแส นะ มีน้อยมากที่แบบประสบความสำเร็จแล้วก็ไปต่อ แต่ส่วนใหญ่กระแสมาแล้วก็ตอนหลังเงียบไป แล้วก็ไม่มีใครบอกว่า เฮ้ย เขาไม่ใช้โปรเจกต์เราแล้วนะ เขาไม่ใช้เชนเราแล้วนะ ไม่มีใครออกมาบอก นะครับ เหรียญยกเว้น Bitcoin นะ ทั้งหมดที่ผมจะพูดในคลิปนี้ยกเว้น Bitcoin เหรียญที่เป็น altcoin เนี่ย โดยเฉพาะ altcoin ที่ต่ำกว่าลำดับ ห้าสิบ บน Coin Market Cap เนี่ย ส่วนตัวถ้าญาติผมถามผมบอกอย่าไปยุ่งนี่คือการพนัน ผมไม่สนว่าใครจะมองว่าเหรียญต้นน้ำ ทำกำไรนะถ้าไม่ลงทุนถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ทำกำไรคนนี้เปลี่ยนเงินพันเป็นเงินแสนคนนี้ ลงไปห้าหมื่นทุกวันนี้ได้มาห้าแสน ตรงนี้ผมไม่อยากฟัง นะครับ เราอย่าเอาความโชคดีของใครที่มาเป็นข่าวมาเป็นแนวทางในการลงทุน ตรงนี้ไม่จีรัง นะตรงนี้มันเป็นแค่ กระแสปั่นกาวที่ทำให้แมงเม่าเนี่ยเข้ามาลงทุนและขาดทุน ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันต้องมีเงินล้านถึงจะทำเงินหมื่นมันต้องมีเงินแสนถึงจะทำเงินพัน และนี่เป็นข้อเท็จจริงที่หลายคนฟังดูแล้วแบบรู้สึกบางคนอาจจะรู้สึกเจ็บบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่จริงเองรู้ไม่จริงเองไม่ให้ professional นะครับจะมองอย่างนั้นก็ได้ แต่การลงทุนบนตลาด Crypto เนี่ยเพื่อนยกตัวอย่างนะฮะ เพื่อนผมที่ ซื้อโทเค็นหนึ่งล้านบาทมันได้กำไรหมื่นหนึ่งเนี่ย ไม่รู้สึกอะไร mindset คนมีตังค์ชิวๆ ในขณะที่เพื่อนผมที่แบบ ลงทุนไปห้าหมื่นได้กำไรมาหมื่นหนึ่งเนี่ยโอ้โหคิดทั้งวันเลย เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยว มันจะมีข่าวเฟดจะเป็นยังไงนู่นนั่นนี่ขายดีกว่า แต่เพื่อนที่มีเงินล้านเขาปล่อยให้ไอ้กำไรหมื่นหนึ่งลากยาวเป็นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น เงินต่อเงิน ให้เราคิดแบบนั้นไว้ก่อนอย่าไปมองว่าเฮ้ยคนนี้ลงเหรียญมีมแล้วแบบโอ้โหกำไรเขามหาศาลเลยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเราต้องเกาะกระแสให้ได้ กระแส มาแล้วก็ไปแต่ไอตอนขาลงเนี่ยไม่มีใครบอกเราว่ากระแสเป็นขาลงแล้วหรือบอกเราก็ไม่เชื่อแล้วก็ไปด่าเขา นะครับเพราะนั้น บนโลก Crypto เนี่ยดีมากที่เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้นะนี่คือผู้ใหญ่ ในวงการผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ในวงการ Crypto เนี่ยมันไม่มีผู้ใหญ่ที่เตือนกัน นะเราเห็นกันเฉพาะในช่องเราเห็นช่องคอมเมนต์เนี่ยเราไม่ได้เจอเป็นการส่วนตัวนะถ้าเราเจอเป็นการส่วนตัวสมมติ เราเจอกันทุกคนรวมตัวที่สนามหลวงเนี่ย เรายังพอเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เป็นผู้ใหญ่คนนี้เป็นเด็กผู้ใหญ่อาจจะเตือนเด็กได้ว่าเฮ้ยน้องขับรถดีๆนะเฮ้ยน้องตั้งใจเรียนนะเฮ้ยน้อง ทำอย่างนี้อย่างนี้กับชีวิตนะแต่บนโลก Crypto เนี่ย ทุกคนใหม่ กับ ทุกอย่าง นะเราไม่รู้ว่าคือเรารู้ว่า Bitcoin คืออะไร นะ Store of Value คืออะไรแต่อย่าง Ethereum ลงไปเนี่ย หลายคนผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่รู้ว่า แล้วสุดท้าย Smart Contract มันจะมาเปลี่ยนยังไง แล้วสุดท้าย DeFi ในโลกแห่งความเป็นจริงมันจะ Decentralize ยังไง ตรงเนี้ย มันเป็นการ speculate เราลงทุนกับอนาคตที่เรายังไม่รู้ ว่าไอ้ real world asset ไอ้ DeFi ไอ้ smart contract ต่างๆเนี่ยมันจะมาทำกำไรให้เรายังไง นะครับและสำคัญเวลาเราฟังใครวิเคราะห์ราคาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า ราคาส่วนใหญ่ เป็นเรื่องของกาวเป็นเรื่องของ การดึงคนดู นะบางทีผมคุยเรื่องกาวเนี่ยมีคนมาดูเยอะมีคนกดไลค์เยอะมีคนเอ่อ enjoy สนุกสนาน นะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยสมมติผมบอกผมว่าเหรียญนี้น่าจะไป สิบเอ็กซ์ เนี่ย ถามว่าถ้ามันไม่ไป สิบเอ็กซ์ ใครเจ็บ ไม่ใช่ผม มันเป็นคุณ นะครับคนที่เอาเงินฉุกเฉินคนที่เอาเงินเกษียณมาลงทุนคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วมีก้อนเนี้ย ที่ต้องเก็บไว้ใช้ถ้า เสียหมดแล้วหมดเลยเนี่ย คิดให้ดี ผมไม่สามารถสอนทุกคนได้ว่าควรจะทำยังไงกับพอร์ตการลงทุนของตัวเอง คนที่เข้ามาใหม่ก็มีหลายรูปแบบมีทั้งคนที่หาเงินมาเองเอ่อมีประสบการณ์มีภูมิต้านทานในการบริหารความเสี่ยง ลงทุนมาก่อน กับคนที่แบบไม่รู้เรื่องเลยแล้วแบบเข้ามาลงทุนแล้วก็เจ็บตัว เพราะนั้น ดูผมดูใครอ่านอะไร สำคัญสุด เราต้องมีสติ เราต้องรู้ตัวเอง เพราะเงินของเราทุกครั้งที่เรากดซื้อปุ๊บเนี่ย บางทีมันไปแล้วไปรับ ไม่กลับมาอีก ฝากไว้แค่นี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม